สวัสดีครับนะสวัสดี FC Tong Biotec ครับนะมื้อนี้ผมสิพานะฮะFC Tong Biotec นะครับมาเบิงลูกไซของมาริโอนะฮะที่มีความงดงามนะตัวนี้นะครับผมบอกเลยนะตัวนี้นะครับบ่ธรรมดานะครับเพราะว่าอยู่ด้านหลังผมนะครับนะซุปเปอร์มาริโอนะครับนะเป็นลูกมาริโอที่โอ้ครับมีความงดงามนะที่สำคัญนะหน้าหวานเจี๊ยบนะครับเดี๋ยวเบิ่งกันพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่ต้าครับ
สวัสดีครับ
นะฮะอันนี้คือซุปเปอร์มาริโอนะครับนะเบิ้งครับพี่น้องครับเบิ้งทรงหูครับนะเบิ้งทรงหูก่อนเลยนะครับนะตัวนี้นะครับเข่าม้านะครับนะตัวนี้นะเอกลักษณ์เลยนะโคนกำกลางบานปลายก้อยนะเรียกว่าเป็นทรงหูที่พิมพ์นิยมนะครับอายุแค่8 เดือนนะครับนะเบิ้งกระบาลครับเบิ้งดั้งครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับผมบอกเลยนะเป็นงัวที่หนาหวานมากๆเลยนะครับนะเป็นงัวกรอบปากเล็กนะครับนะกรอบปากเล็กนะกรอบปากนี่สวยงามเลยกรอบปากเล็กแล้วก็นะฮะ เบิ้งกระบาลนะพี่น้องครับนะเป็นงัวที่กระบาลดีมากๆเลยนะเรียกว่าเป็นงัวหนาหวานเลยนะครับทรงหูพิมพ์นิยมนะครับนะทรงหูนี่พิมพ์นิยมเลยนะครับอยู่กับดวงตะวันนะครับนะอยู่ไกลกันคอกติดกันเลยกับดวงตะวัน นะครับ เบิ้งครับพี่น้องครับนะ อายุตอนนี้แค่8 เดือนนะครับนะฮะ
8 เดือนเต็ม
8 เดือนเต็มพี่ต้าเอาไปงานสามโก้ไหมนี่
ก็ว่าจะไปประกวดนะ
นะฮะว่าสิเอาไปประกวดอยู่งานสามโก้ครับพี่น้องครับนะ
สู้ก็ได้หมดไม่รู้อะ
ไปนะครับนะไปเบิ้งตัวจริงได้ครับนะตัวนี้นะครับเป็นงัวที่ยืนสวยมากๆเลยนะครับนะ เป็นงัวที่ยืนสวยนะครับ งัวที่ยืนสวยมากๆนะครับกีบขาดีครับนะกระทูขาแข็งแรงยืนตรงเป๊ะนะกีบปันกีบ หมูพี่น้องครับนะเบื้องการยืนเป็นงัวที่แข้งขาใหญ่นะครับนะฮะเบื้องแข้งขาใหญ่เบื้องช่วงคอขาตัวนี้นะครับจะเป็นงัวที่อนาคตนะครับจะเป็นงัวที่โค้งสร้างดีมากๆเลยเบื้องจากคอขาเขานะครับนะจากคอขานะเพราะว่าคอขาเงางัวแบบนี้นะสิใหญ่ไปหนาสิใหญ่ไปหลายนะครับที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับนะเป็นงัวแดงที่บ่มีลายเลยนะครับนะเป็นงัวแดงที่บ่มีลายเลยนะครับ อ๋อตัวนะ เบื้องทรงหูพี่น้องครับนะตะสะออนครับตัวนี้นะครับนะ หวานเจี๊ยบนะฮะ นาเนี่ยหวานเจี๊ยบเลยครับพี่น้องครับนะ ยืนสวยนะครับนะเป็นงัวที่ยืนสวยมากๆเลย นะฮะ ทรงหูแบบมาริโอเลยพี่น้องครับนะทรงหูสวยมากๆเลยนะครับ แบบพอเลยนะที่สำคัญนะครับนะกระบาลดังนี่คมกริบนะครับพี่น้องครับนะฮะ รูปนะรูปไว้รุ่นนี้นะฮะบาดมือนะครับนะ โคนกำกลางบานปลายก้อยเป็นงัวใบเป็นงัวที่ใบกว้างนะครับนะสำหรับซุปเปอร์มาริโอนะครับเป็นงัวที่ใบกว้างนะใบกว้างใบบาง นะครับก้อยเกี้ยวเสมอสองขาเลยนะครับเบิ้งลักษณะก้อยนะครับ นะงดมีลักษณะจุดเด่นลูกเล่นดีครับนะยิกยักษ์นะครับนะ ยิกนอกยิกในนะครับนะสำหรับเพราะว่าเป็นงัวที่ ลูกเล่นแพ้วๆนะครับใบสวยนะ ใบสวยนะครับสุ่มนาดีมากๆเลยนะครับนะ ทรงหูพิมพ์นิยมนะครับนะโคนกำกลางบานปลายก้อยนะฮะเรียกว่าเป็นทรงหูพิมพ์นิยมนะครับกระบาลดีนะครับนะดั้งคมกริบนะครับกระบาลบนดีนะครับดั้งดีตัวนี้นะครับถือว่าเป็น นะ อนาคตนี่ยังไงก็เป็นสุดยอดพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับนะสายสำหรับสายหูอินดูบราซิลนะครับแล้วก็เขาเป็นงัวที่ นะครับนะนอกจากนั้นนะเขาเป็นงัวแดงที่บ่มีลายเลยนะครับนะเป็นงัวแดงที่บ่มีลายบ่มีกะเลยนะครับนะ แข้งขาใหญ่ครับนะสำหรับซุปเปอร์มาริโอนะครับนะของจิกโกฟาร์มนะสามารถเข้าไปติดตามนะดวงตะวันนะครับนะแล้วก็ ซุปเปอร์มาริโอได้อยู่ในเพจของจิกโกฟาร์มนะครับนะเข้าไปใน Facebook นะครับนะเขาก็พิมพ์ไปนะฮะจิกโกฟาร์มนะครับนะสามารถเข้าไปติดตาม นะติดตามเพจของจิกโกฟาร์มได้นะครับนะ มีนะครับอินดูบราซิลนะฮะแล้วก็มี Brahman พร้อมนะครับอยู่นี่นะครับนะฮะ นะสุดยอดนะเบื้องการยืนนะพี่น้องครับนะเบื้องการยืน ยืนสวยนะกีบขาดีนะครับนะกีบขาดี นะกีบขาสวยนะครับนะเบื้องไข่ครับนะไข่กระดำนะครับไข่ดำแล้วก็ไข่เขาสี แยกกันชัดเจนนะครับนะแยกกันชัดเจน นะครับนะเรียกว่าเป็นงัวโบดที่ครบเครื่องนะครับแล้วก็งัวแบบนี้นะครับนะอนาคตนะครับก็สิเป็นงัวที่ให้น้ำเชื้อดีนะครับเพราะว่าลึงก็สวยนะครับนะเป็นงัวที่ลึงสวยนะครับลึงสวยไข่สวย นะโบดชัดเจนนะงัวแบบนี้ผสมเก่งนะครับนะผสมเก่งให้ลูกส่งลูกนะครับ นะก็เป็นลูกมาริโออีกตัวหนึ่งครับนะที่ น่าติดตามมากๆนะครับนะน่าติดตามมากๆนะครับนะสำหรับซุปเปอร์มาริโอนะฮะจิกโกฟาร์มปักช่องนะครับนะ เบื้องหน้าพี่น้องครับนะ โอ้ยคมกริบเลยนะครับ นะ ตัวนี้คือเดี๋ยวเจอกันอยู่งานสามโก้อ่างทองครับพี่น้องครับนะฮะงานดีที่ทุกท่านบ่ควรพลาดนะครับถือว่าเป็นงานแรกนะฮะของปี64นะที่จัดประกวดได้นะครับนะเพราะว่านะฮะติดโควิดมานะฮะก็เลยนะก็เลื่อนกันมาตั้งแต่งานบอระบืองานบรรไพก็เลื่อนมานะครับนะแล้วก็มาถึงนะครับนะก็วันที่14นะครับนะฮะมาไปกันหลายๆนะครับนะ จัดอยู่งาน จัดอยู่สามโก้นะอยู่วัดสามโก้นะฮะอำเภอ จังหวัดนะครับจังหวัดอ่างทองนะครับนะ อยู่วัดสามโก้นะครับนะ สามารถพิมพ์เข้าไปได้นะจัดโดยทีมงานมอติกนะครับนะฮะ โอ้พี่น้องครับนะนี่นะครับซุปเปอร์มาริโอนะครับซุปเปอร์มาริโอนะครับ ใบดีมากๆนะครับ กับบานบนดีดังคมกริบนะครับ มาลูกมาน่าติดตามตัวนี้นะครับ พี่ต้าครับตรงนี้ชื่อถ้ามีคนสนใจอยากเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มนี้มีเบอร์ติดต่อไหมครับ
มีครับ
โอเคครับเบอร์อะไรครับ ครับ
092 44 00015 ครับ
อีกครั้งนึงได้ไหมครับ ครับ
092 44 00015 ครับ
นะครับก็มีเพจของกิโกฟาร์มเนาะที่สามารถติดตามเราได้อีกช่องทางหนึ่งเนาะ
ครับ ครับผม
นะครับนะฮะแล้วก็ น้ำตอนนี้ ดวงตะวันก็มีน้ำเชื้อเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับนะ
เรียบร้อยครับ
ไว้
เปิดตัววันที่ 14เนี่ยฮะ
ครับที่
ที่งานอ่างทองเลยครับ
งานอ่างทองเนาะนะครับนะผู้ใดสนใจพี่น้องครับนะเตรียมถังไว้เลยนะครับบ่พลาดนะครับนะสำหรับน้ำเชื้อของดวงตะวันเพราะว่าหลายคนถามผมนะครับนะว่านะดวงตะวันมีน้ำเชื้อไปนะครับมีน้ำเชื้อไปนะครับรีดน้ำเชื้อไปนะครับรีดแล้วนะครับพี่น้องครับงานสามโก้นะครับเปิดโตนะครับเอาถังไปเลยนะครับเร็วๆนี้นะครับนะพบกันกับดวงตะวันนะครับนะแล้วก็ไปชมตัวจริงของนะครับซุปเปอร์มาริโอนะครับนะ
ครับ
โอเคพี่น้องครับมื้อนี้ผมต้องไบโอเทคนะครับนะแล้วก็พี่ต้านะครับนะก็ขอลำลา FC ไปสนิทก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะกดกระดิ่งงุ้งงิ้งงิ้งนะเพื่อจะไม่ได้พลาดในคลิปต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ